ไม่มีรูปพี่นะ
ไม่มีครับ
เดี๋ยว
สุดยอดเลยอ่ะ
แล้วจะออนออกไงวะเนี่ยกุญแจอยู่ข้างใน ต้องอยู่ตรงซุ้มล้อฝั่งนู้น
แต่ท่านคุณผู้ชมสนใจ จะปรึกษาหรือโทรให้เรามาทำความช่วยเหลือได้ที่เลยนะครับ โทร 0899888356 หรือ 0852226598 ชมผลงานได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.keyyellow.com หรือจะเข้าไปที่ Facebook Fanpage เข้าไปที่ facebook.com/keyyellow ครับ เข้าไปชมกันได้เลย